สวัสดีค่ะ วันนี้นะเราจะมา React ซีรีส์ได้ครับพี่ดีครับน้อง TopSecretTogether The Series ตอนนี้ on air แล้วทาง LINE TV นะคะแล้วตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับน้องๆนักแสดงทุกคนแล้วก็ผู้กำกับค่ะ เป็นไงเหี่ยวฟินกันเลยใช่ไหม
ดีใจครับได้เห็นผลงานแล้วหลังจากที่พวกเราแบบถ่ายกันมาหลายเดือน
ใช่
นานมาก
คือเขาบอกว่าจากคู่จริงเป็นคู่ในเรื่องอ่ะเออใช่ไหมมันแบบเป็นครั้งแรกเลยอ่ะที่นิยายวายของไทยทำรู้สึกยังไงมั่ง
ตื่นเต้นตอนอย่างที่บอกไปขอบคุณพี่กอย่านะครับผู้จัดแล้วก็ทีมงานทุกคนที่ให้โอกาสเราสองคนแล้วก็พอเราได้มีผลงานในซีรีส์จริง ๆ แล้วก็ยิ่งรู้สึกเหมือนแบบ มันตื่นเต้นเนาะแล้วพอมันเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วมันก็รู้สึกแบบประทับใจมากๆกับผลงานชิ้นนี้ครับอยากให้ทุกคนติดตามซีรีส์เรื่องนี้ตลอดไปนะครับ
อันนี้เพิ่งแค่ EP แรกเอง
แล้วก็ตลอดไปถึง 15
แบบต่อไปอีกครับผม
โหถามความรู้สึกของกนกกับมิกหน่อย ที่ได้ดูผลงานของตัวเองไป
ความรู้สึกของผมนะครับนี่ผมไม่เคยบอกที่ไหนเลยนะเนี่ยก็ดีใจครับที่ได้เป็นหนึ่งในนักแสดงของเรื่องนี้ครับตอนแรกที่มา cast ผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าผมจะได้หรอกพี่ก็ย่าก็โทรไปหาผมเล่นซีรีส์นะอะไรเงี้ยผมก็ดีใจโหตอนนั้นตื่นเต้นตึกตักตึกตักเลยพอได้มาแสดงจริงๆโห ใจเต้นไม่ไหวอ่ะคือพี่มิก
ทำไมจะพูดเลย
แค่หน้าก็รู้แล้วอะทุกคน
หน้าทำไม
แต่เขาน่ารักเขาเวลาเขายิ้มแล้วสดใสโลกสดใส ใจครับขอบคุณทุกคนครับที่ให้ผมเป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้ครับขอบคุณครับ
แล้วน้องมิกรู้สึกยังไงคะ
ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกของมิกด้วยก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้เจอกับทุกคนแล้วก็ได้มีผลงานร่วมกันกับนักแสดงทุกคนเลยครับรู้สึกว่ามีความสุขมากเหมือนกับเป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่ได้มาใช้ชีวิตด้วยกันผ่านประสบการณ์ด้วยกันครับรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆครับกับเรื่องนี้ ขอบคุณมากครับ
เมื่อกี้เห็นดุเลยนี่คือชีวิตจริงไหมดุไหมคะกนกตัวจริงพี่เขาดุไหมคะ
ตัวจริงเหรอครับ
เออ
ไม่ดุไม่ดุ
ไม่ดุเหมือนในซีรีส์
ทำไมคิดนาน ทำไมคิดนานมากเลย
ไม่ดุไม่ดุ
นานมากพี่กนก
ไม่เคยดุใครจริง
เขาดุเรื่องการแสดงครับเพราะว่าผมก็
สรุปว่าดุ
ดุนิดนึง
เพราะรักดุเพราะรัก
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ดุเลยว่าแบบเหมือนกับไม่รู้อะไม่ดุ
ติดตามกันไป
ดุไม่ดุ
ไม่ดุ
ยังไงเอ
บทสรุป
อ่ะมาถึงคู่อีกคู่หนึ่งบ้างเอกกับภพไหนเป็นไงบรรยากาศในกองถ่ายสุดไหมคะน้องออฟ
ครับผมก็บรรยากาศในกองสนุกมากครับเพราะว่าเหมือนกับช่วงวันแรกๆมั้งที่ได้เข้าซีนกับน้องครับก็ดึงแขนชนกันไปชนกันมาก็เพลินดีครับสนุกดีครับน้องมีความตอนแรกจะดูแบบเงียบๆดูแบบเหมือนกับขรึมๆใช่ไหมครับแต่พอจริงๆแล้ว น้องเป็นคนที่ friendly ครับน่ารักครับ พอได้ละลายพฤติกรรมแล้วก็พอได้มาคุยกันบ่อยๆครับ
คุยกันบ่อยๆด้วยเหรอ
ใช่ครับคุยกันบ่อยๆครับ
คุยกันบ่อยๆหมายถึงคุยกันที่ไหนเวิร์กช็อปหรือว่าที่ไหน
มีโทรคุยมีไลน์คุยอะไรอย่างเงี้ย
มีการทำกันบ้านนอกรอบนะคะ
ใช่ครับ
แล้วซันนี่อ่ะซันนี่เป็นไงบ้างซันนี่อยู่ปะเนี่ย
ซันนี่ยังอยู่
ยังอยู่ใช่ไหม
ซันอยู่ไม่ได้นอนใช่ไหมซันนี่ยังไม่ได้นอน
ครับก็สนุกครับก็ ทุกวันนี้ก็ยังนับวันแบบที่จะกลับไปกองไปเจอพี่ออฟอีกรอบอยู่ครับ
ยังไง
เห็นใน teaser EP 2ที่จะมี2คู่แต่ว่าเราไปคู่แรกก่อนเนาะน้องตาวกับไทเกอร์เนี่ยว่าจะได้ออก EP ไหน
ตาวนะออกมาแล้วออกมายืนยิ้ม
ออกมาแล้วก็คือ EP 1
ฉันบอกเลยแค่ยิ้มก็คือโลกแบบ
กูไปละ
อย่าเพิ่ง
อ่ะโอเค
เดี๋ยวให้น้องๆพูดดีกว่าว่ารู้สึกยังไงที่ได้เล่นเรื่องนี้เนาะเริ่มจากที่น้องตาวก่อนละกันอ่ะโอเค
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับผมวันที่มากองวันแรกนี่เป็นอะไรที่ลนลานมากๆครับเพราะว่าผมเป็นคนไกลคนเดียวใช่ไหมเกิดปัญหาคือผมต้องนั่งเครื่องบินมาแล้วเครื่องบิน delay อะไรเงี้ยพอมาถึงก็คิดว่าโดนด่าแน่เลยว่ะ แต่พอมาอ้าวไม่มีใครด่าเฉยคือพี่ๆทุกคนใจดีมากอยากขอบคุณพี่ทุกคนที่ให้โอกาสนะครับก็จะพยายามให้เต็มที่ครับ
น้องไทเกอร์เป็นไงบ้างคะ
ของเกอร์เองก็รู้สึกสนุกนะชอบบทมากเลยเพราะว่าแบบทุกอย่างมันสลับกันกับความจริงหมดเลยอะนิสัยเกอร์จะตรงกับเสือนิสัยน้องตาวจะตรงกับปาวานชื่อไทเกอร์แต่ว่าตาวชื่อเสือก็คือรู้สึกแบบชอบความบังเอิญตรงนี้มากเลยคือแบบตัวของปาวานเองอะจะเป็นคนที่เงียบๆนิดนึงคือตัวจริงเกอร์แบบพูดเยอะเหมือนเสือแต่ว่าตัวจริงน้องตาวอะคือแบบอย่างนั้นอะเงียบๆแบบไม่ค่อยพูดมากอะชอบตรงที่แบบความสลับขั้วของเราเองอะแล้วก็อยู่ในกองก็แบบ happy นะสนุกดีแบบคนแบบเป็นกันเองมากเลยรู้สึกว่าเรื่องนี้แบบมีอะไรให้ค้นหาเยอะมากต้องรอดูตอนต่อๆไปบอกได้เลยว่าสนุกแน่นอน
นะครับ
เรามีอะไรจะเล่าให้ฟังมีเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นคือเราใช้ทีมไลน์เดียวกันพอดี
อะไรจะบังเอิญ
ทีมไลน์เดียวกัน
โคตรบังเอิญ
เราชอบแบบมาเวลเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วพอไปดูของตาวเฮ้ยทำไมไม่เหมือนกันเลยวะก็เลยทักเหมือนกันเลยใช้มาเวลเหมือนกัน
ผมลิขิตบันดาลชักพา
เดี๋ยวกระโดดหลับหน่อยได้ไหมกระโดดใครก็ได้เอานมอุ่นให้กระโดดหน่อย
เลยคู่ภูเฟียสเลย
น้องภูกเฟียส
เดี๋ยวเจอกันปีหน้านะคะไหนแชร์ความรู้สึกสีเป็นยังไงบ้างในกองน้องภู
ก็สนุกมากครับในกองก็แบบว่าป่วนกันไปป่วนกันมาเงี้ยครับแต่ว่าในกองเนี่ยจะมีแบบว่ามีเพื่อนเพื่อน the gang ด้วยครับมีทั้งจีจี้มีทั้งจอมีทั้งเอิร์ธอะไรก็สนุกมากถ่ายกันแบบว่าไม่ร้อนเลยเนาะเฟียสเนาะ
ไม่ร้อนเลย
น่ารัก
คืออะไรไม่ร้อนเลย
ใช่เพราะอยู่กับพี่ภูอบอุ่นไม่ร้อน
โอ้
ภูเป็นไข้หรือเปล่า
ใครที่ชนคนที่ใช่
คู่นี้จะดูมีสีสัน
ดูมีสีสันอ่ะแล้วน้องเฟียสเป็นไงบ้าง
สนุกครับเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของเฟียสเลย ก็ซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เฟียสได้เล่นนะครับผมขอบคุณพี่กอครับ แล้วก็ขอบคุณงานทุกคนครับที่ตั้งใจเราเห็นเขาแบบหลังคดหลังแข็งตื่นเช้านอนเช้ากันอะไรแบบนี้ครับซีรีส์เรื่องนี้เป็นเหมือนความทรงจำที่มันจะอยู่กับเฟียสตลอดไปซีนที่ทะเลจริงๆอ่ะพอเราได้ไปไหนด้วยกันทั้งหมดทั้งแก๊งอ่ะมันเลยรู้สึกว่าแบบ moment นี้มันดีมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้มันจบไป เราเคยมีชีวิตอยู่กับบุคคลพวกนี้ มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าแบบไม่อยากให้เขาหายไปจากชีวิตเราอะไรแบบเนี้ยครับ ที่ทุกคนอยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะพี่กรณ์แล้วก็เราจะอยู่ด้วยกันต่อไปได้ก็เพราะแฟนคลับทุกคนด้วยที่ support พวกเราก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจพวกเราส่งมอบความรักของพวกเราเนี่ยผ่านผลงานของพวกเราให้เพื่อตอบแทนความรักของทุกคนที่ส่งมาให้เรานะครับ
เย้ขอบคุณครับ
น่ารักมาก นะคะก็เป็นความรู้สึกของนักแสดงเนาะยังไงเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเนี่ยขอให้สักครู่หนึ่งเนาะฝากถึง EP หน้าหน่อยอ่ะเอาเป็นน้องเล็กสุดเป็นโบทิเวียละกันนะคะ
น้องเล็ก
น้องโบน้องนิวเยียแล้วกันนะคะ
ขอบคุณพี่ๆนักแสดงอีก8คนมากเลยนะคะ
อันนี้ก็เล่นตามบท
ได้ก็จริงๆมันก็คือเพิ่งเริ่มต้นจริงๆ EP แรกก็อยากจะเห็นว่าแบบปมต่างๆ หรือว่าเรื่องราวต่างๆ มันยังไม่ได้แบบไปถึงไหนมากนะครับ ก็ EP ต่อๆไปเนี่ยมันก็จะค่อยมีเรื่องราวมี story เกิดขึ้นน้องๆนักแสดงอะไรอย่างตอนนี้ยังไม่ได้แบบเห็นเนี่ย
เสือปาวาน
แล้วก็
ปี้น้ำพุ
อีกเนี่ยเดี๋ยวจะได้เห็นกันมากขึ้นได้เห็นถึงความสัมพันธ์ของแต่ละละครอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนติดตามใน EP ต่อๆไปเอาจริงๆดูเหมือนมันจะดราม่าแต่จริงๆมันสนุกมันมีตลกมีอะไรอยู่
แล้วก็เดียวว่าแบบเรื่องนี้ครับมันสอดแทรกแบบว่าวิธีคิดวิธีอ่านแล้วก็แบบความรักต่างๆนานาที่แบบบางคนเจอปัญหามาเราไม่รู้ว่าจะแก้ทางออกยังไงเนี่ยเดียวว่าแบบมาดูเรื่องนี้จะได้คำคมแล้วก็จะได้ข้อคิดแง่คิดที่ดีๆกลับไปแน่นอนครับผมแล้วก็นิวเยียร์ที่บอกว่าเนี่ยแล้วก็นักแสดงทุกคนเนี่ยรับประกันเลยครับว่า EP ต่อไปจะมีความเข้มข้นขึ้นสนุกขึ้นมีปมที่มากขึ้นมีคอนฟ lict ที่มากขึ้นแล้วดูไปเรื่อยๆเนี่ยทุกคนจะหลงรักตัวละครทุกตัวครับผม
ครับผม
ดีงามมากนะคะนักแสดงฝากไปแล้วขอผู้กำกับก่อน
ผู้กำกับ
เอาผู้กำกับนิดนึงนะ
ไม่มีอะไรครับฝากด้วยครับซีรีส์ เรื่อง TopSecretTogether นะครับผมจริงๆถามว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็อย่างที่บอกว่ามันจะมีการตีแผ่ในเรื่องของประเด็นสังคมในหลายๆด้านอย่างเงี้ยครับผมทั้ง5คู่เนี่ยก็จะมีstory แตกต่างกันไปก็อยากให้เปิดใจลองชมดูก่อนนะครับว่าเรื่องราวมันจะไปยังไงต่อยิ่งไปใน EP ท้ายๆมันก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับ
เลิศอ่ะผู้จัดล่ะผู้จัดมีอะไรจะพูดไหม
ก็ฝากติดตามซีรีส์ TopSecretTogether ด้วยกันค่ะว่าทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังทุกคนตั้งใจทำกันมากไม่ว่าจะระหว่างเวิร์กช็อป4 เดือนถ่ายทำอีก3 เดือนกว่าจะตัดต่อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องยกเครดิตให้ดีมด้วยค่ะผู้กำกับของเราบทการเขียนการวางตัวละครทุกคนทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วก็ผู้ชมทุกคนจะได้รับอะไรดีๆจากซีรีส์เรื่องนี้ไปค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ โอเคนะคะเนาะก็เป็นความรู้สึกของนักแสดงแล้วนี้เป็น EP 1ที่มีความอบอุ่นมากนะคะเพราะเราได้ดูพร้อมกับนักแสดงทั้ง10 คนเลยนะฝากติดตามไปด้วยนะยังไงวันนี้เราสองคนแล้วก็นักแสดงผู้จัดผู้กำกับนะคะก็ขอลากันไปก่อนเนาะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
อยากให้เธอมา อยู่ในใจ และไม่มีคำไหนที่อยากจะบอกกับเธอนอกจาก